Nanyang Have Fun ใหม่ เชือกแบบใหม่ บอกเลยว่าพรีเมียมสุดๆ ใช้งานง่าย เพียงร้อยเชือก ใส่อุปกรณ์ วัดระยะให้พอดี มัดปมให้แน่น ตัดเชือก และหมุนอุปกรณ์ให้ติดกัน Nanyang Have Fun ใหม่ ไม่ต้องผูกเชือก ลดการสัมผัสเชื้อโรค เปิดเทอมใหม่ต้องใส่ Nanyang ก้าวด้วยความมั่นใจ ก้าวไปกับ Nanyang Nanyang พื้นดี หนึบ ใส่แล้วปลอดภัย ไร้กังวล Nanyang Have Fun ใหม่ เบา นุ่มสบาย สวมใส่ง่าย แค่คู่ละ 320 บาทเอง ใส่ง่าย ถอดง่าย ต้อง Nanyang Have Fun ใหม่เท่านั้นครับ